อุบไง
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผม
โอ้ดีครับอู้มิมโรเล็ก Channel
ครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
เอามามาเช็ครถครับ
เช็ครถบ่
ครับมาเช็คความเรียบร้อย
นี่อันนี้ ไม่ไม่นี่ ผ้าเบรก สองอันนะ คลิปนี้พามาดูพี่เก่ง เอ่อตั้งศูนย์ล้อให้ครับ
โอ้ย
สไตล์ไหนเนาะวันนี้นี่
บ้านแหละ
โอ้ยแม่นบ่เนาะ
เนี่ยมันห่างเนี่ย นะ
ก็ห่างข้างนู้นก็ห่าง
แสดงว่ามันมาหมดเลยสิ
ก็หน้าหุบไง ก็เท่ากันนั่นแหละ
อันนี้ห่างนี่นี่ อันนี้ห้าหน้าเบะออกได้นี่
ไม่ หน้านี่หน้าเบะนะหน้าหุบ
เออ เนี่ย
ไหน
นี่มันห่างไงเนี่ย
เนี่ยนี่มันห่าง
เนี่ยมันห่าง
เอาข้างนู้นกับอันนี้ห่างนี่เหรอ
ข้างนี้ต้องเอาเข้าข้างนู้นต้องต้องเอาออก
ไม่ข้างข้างนู้นอ่ะ
ข้างนู้นหุบเข้า
ข้างหน้ามันหุบอ่ะ
ไม่อันนี้
ตั้งศูนย์
ต้องต้องเอานี้ออก
ต้องเอาเนี่ยเข้าไปนู่น
มันต่างกันเส้นหนึ่งอ่ะ
อืม
อันนี้ครึ่ง
ไหนพี่วัดตรงนี้ดูใหม่ดิ
อันนี้ครึ่ง
ทางเนี้ย
เอาไปรุ่น ไหนวัยรุ่น วัยรุ่นเสื้อเหลืองนี่นะ
อีกหนึ่งเดือนก็ เตรียมเจอกับ เอส เจ็ดร้อย ครับ หนึ่งเดือน
วัยรุ่นเสื้อเหลืองนี่นะ
เอส เจ็ดร้อย สองเพลา
ได้ดีเลย
ทุงลม
ครับ
น่าจะเป็นหัวสูงครับ
ไม่มี
เคาะราคาเรียบร้อยได้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
เนี่ยมันต้องเอาออกมาเนี่ย
นอนบ้าน
ใช่ไหม
ใช่ล้อมันในนี่อยู่
แมนสายตัวสอง
ตอนตอนวิ่งเนี่ยพวงมาลัยตรงไหม ตรงไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอียงไหน
แมนสายตัว
ก็นั่นแหละ
เอียงขวาปะ
ตามที่เห็นอยู่นั่นแหละ ตามที่เห็น
นิดนึงมีเยอะไหม
ครับนิดเดียวไม่เยอะ
ไม่ล้อหน้ากับล้อหลังมันไปต่างกันงี้ ล้อหลังไปงี้
แล้วมานี่วิ่งไปไหน โอ้ย
เรื่องสตาร์ท
พิม
เอาตลับเมตรไปไหนเอามา
ครับ
ต่อแบบไหนดี
ไว้
เอส เจ็ดร้อย
อ่า
เอาตลับเมตรมานี่เร็ว
เอาทรงไหน
เอาตลับเมตรมานี่เดี๋ยวมัน
สองสามเมตรครับ
สามเมตรบ่
หาย เอามานี่ มามา อันเดียวไว้ตูนไหล
ฝั่งนู้นมันห่างมันต้องเอาตัวนี้เข้าใช่ไหมมิม เอาตัวนี้เข้านิดหน่อยเนาะ
ตอนนี้หน้ามันหุบอยู่ไง
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช่
เพราะ
น้ำมันหุบ ต้องต้องขันเอานี่เข้าหน่อย
ตัวนี้เข้าฝั่งนู้นฝั่งนู้นอันหน้าเข้าพอพอดีใช่ไหม ไงครับอาจารย์
ตรงนี้ครึ่งมิล
ก็
ไอ้ครึ่งเซน ปรับได้ปรับเอาแค่อันนี้ออกพอแล้ว
ฮะ
ปรับเอาแค่นี้ออกจริงมันก็ได้แล้วนะเนี่ย เพราะเรา กะเอาอ่ะ นี่
ครับ
ดึงข้างนี้หน่อย
ฮะ
ดึงข้างนี้หน่อย แม่ผมว่าไอ้เนี่ยมันไอ้นี่อยู่ล้อ
หืม
เนี่ยมันยังโยกได้อยู่
ไหน เอ้าทำไมโยกได้งั้นอ่ะ ลูกหมากป่ะ
มากันเลยเนาะ
ลูกหมากตัวไหนพี่
นี่นี่เอานี่นี่
พี่เก่งลูกหมากตัวไหน
นะ
ไอ้ที่เราไม่ได้เปลี่ยนนั่นบ่
พวกคอพวกอะไรละมั้ง แหนบมันจะอยู่คนละคนละตำแหน่งไงแหนบอะหูแหนบอะ นะถ้าหูแหนบตัวนั้นมันดิ้นมันก็ดิ้นหมดอะ
หน้าผากตัวเอง
อืม
แต่วันนั้นที่ว่ารถยังไม่วิ่งเนี่ย เนี่ยเนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้อยู่
ได้ไหม
ตี
เขาวัดกันอย่างนี้เหรอ ฮะ
ผมนี่แหละ ไม่มีสูตรไหนหรอกมีแต่ผมคนเดียวนี่แหละ ผมอยากวัดอย่างเงี้ยใครจะทำไมอ่ะ
แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่ามันว่ามันตรงหรือไม่ตรงเนี่ย
วัดแล้วก็วิ่งดูไง
ให้มันตามกันไงให้มันตามเชือก
นี่
ถ้ามันถ้ามันตามเชือกมันไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็ถือว่าตรง
อ๋อ
ครับเฮ้ยที่ผมเรียนมานะ
บอ ที่เรียนมา
ก็ดูเนี่ยเวลาไปวิ่งจะรู้เลยเนี่ยเวลาไปดูไปวิ่งเนี่ยมันจะเห็นดอกยางมันกินเนี่ย เนี่ยเวลาเรียบๆตรงนี้จะจะนูนขึ้นมาแล้วตรงนี้จะต่ำลงไปแล้วตรงนี้จะนูนขึ้นตรงนี้จะต่ำลง
อ๋อ
มันจะเฉียงอ่ะมันจะเฉียงลงเฉียงลง
พี่เอาซื้ออะไรบ้าง
แล้วนี่ล่ะ
ก็ดู
นี่อ่ะนี่ตัวเนี้ยอะไร
ผ้าเบรกหลัง
ต้องไปเจียด้วยร้านแถวนี้มันมีที่เจีย
นี่ตาต้าใช่ไหม
ฮะ
ร้านแถวนี้มีที่เจียไหม
ไม่รู้แล้ว
ตรงกลางปั๊มเนี่ยลงกลึงเนี่ย
อ๋อก็ลง
ฝั่งนู้นนะเป็นเส้นเลยฝั่งนู้น
ลงกลึงเจียได้ไหม
ได้ ให้เขาล้างออก
อ๋อ
ของอัน
เด็กน้อย
ตัวนี้ด้วย
หืม
ล้อหน้าซ้ายมันไม่มีตัวนึงแต่มันจะมาเป็นชุดมั้งเวลาเขาขาย
กิฟอะไร
ล็อก ล็อกผ้าเบรกไง เอาไว้ล็อก
กิฟล็อกผ้าเบรก
อ้าวรถอยู่ไหนอ่ะ
นี่
ไหนไปรุ่น
รถนี้ไป
ไหนไปรุ่นตัวใหญ่อันนี้ไปรุ่นตัวเล็กใช่ไหม
กิฟเบรก
โอ้ยนี่ยังรอยเลย
โอ้ รอยเยอะมากเลย
นายวัยรุ่น วัยรุ่น นี่วัยรุ่นได้ไหมนี่
โอ้
อ้าวไปแล้วนี่หว่า
เอาไปแล้ว
เอาไปแค่อันเดียว
สี่ สี่อันบ่
เอาไปแค่ตัวอย่างอันเดียวแหละไม่ต้องไปเยอะหรอก
สี่ตัว
เอาไปอันเดียวอ่ะ
อ๋อผ้าเบรก
เอออันนั้นเอาไว้ข้างนู้น
ตัวนี้คือรอยเยอะมากเลยเนี่ย
เอาอันนี้ออกมาเลย
โอ้
เอาไปแล้วตัวอย่าง
ต้องเช็คครับเพื่อความปลอดภัยของ การใช้รถใช้ถนน เด็กนักเรียนทุกคน ต้องเปี้ย เช็ครอบนี้ก็ใช้ยาวๆไปเลย รับประกันกี่ปีพี่เก่ง
ลูกบวช
ยันลูกบัวเลย เก่งว่ารับประกันยันลูกบวชครับ
ก็ยอดฮิต้เนาะการรับประกันยันลูกบวช
โอ ตายตาย รับประกันยันลูกบวชแบบไหนนอนนี่
ประโยคยอด
ครับ ใครวะ
ที่ชาย
โอ้ปีนี้บอกเลยว่ามหากาพย์เลย มหากาพย์ของการเช็ครถของผมเลยครับ เกือบทุกคันเลยครับ เช็ครถเกือบทุกคันเลย โอ้โห ไม่เคยเช็คมาเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ไปไหนนี่ ไปไหนพี่ ขยับบ่
ไม่ไหวแล้วจะเดินหน้าไป
เดี๋ยวเพิ่งถอยเด้อ เอา ข้างหลังไม่ขยับเลยนิดหน่อย พี่ลองขยับดูดิ ขยับอยู่ ขยับเสมอกันอยู่
เนี่ยนิดเดียว
ฮะ
เนี่ย มีขยับนิดเดียว
อ่า
เนี่ย พอตรงไล่
อันนั้นขยับจนนี้ยังไม่ขยับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อน
ขยับอยู่ ล้อหลังขยับอยู่ เนี่ยงอก็ขยับ
อันนี้แน่นอยู่ รวมตัวนี้นิดหน่อย นี่บูทตัวบนอ่ะ
เนี่ยตรงคอก็หลุด
ฮะ
แต่ขึ้นตรงคอ นิดเดียวไม่รู้
เอาลองโยกดูดิ อ๋อ อันนี้ ไอ้ลูกหมาที่ติดกับโชว์อ่ะ มันเล่นได้อยู่ ตัวนี้ตัวเก่าป่ะ ตัวเก่าป่ะ
นั้นไม่เป็นไร นี่ ตัวนั้นตัวทั่วเฉย
บ่
นี่แต่งานมันกลางนี่
อ๋อ
ก็หลวม
อ๋อนี่มันหลวมบูทตัวนี้ป่ะ ตัวหนึ่งนี่ ไอตัวบนอ่ะ
ล่างเลยนะ
ฮะ
ล่างนะ
ไม่ตัวบนสุดเลยอ่ะ ไอตัวห้อยบนสุดเลยอ่ะมันมันมันเล่นได้อย่างงี้
ไม่ต้องอย่างนี้เลยเล่นอย่างนี้ไม่เท่าไหร่
ฮะ เนี่ย
อย่างนี้ไม่เป็นไร
เหรอ ก็ไม่หลวมหรอกงานอ่ะ ไม่หลวม
ข้างไม่เท่าไหร่
ฮะ
ข้างไม่เท่าไหร่หรอกของข้าง
ครับ มันข้างนิดหน่อย ในน้องอ่ะลูก ฮะฮะ ไหน โอเคครับ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำมันเกียร์มาถ่ายไม่รู้ว่าใช้กี่ลิตรน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย ค่ะ น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเดี๋ยวเอามาสิบแปดลิตรก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปซื้ออะไรรถตู้ด้วยครับแล้วก็ซื้อน้ำมันเฟืองท้ายด้วย โอ้ มหากาพย์เช็ครถเลย ไม่ใช่น้อยๆแล้วนี่หมด หมดประมาณแสนกว่าๆแล้ว เกือบสองแสนแล้ว เฉพาะพี่เก่งก็ เอาค่าแรงไปประมาณ หลายแสนแล้วแหละ
เอา
แสนสาหัส
เอา เอาไอ้กลางโลโก้มิซูได้ปะ
ฮะ นี่ เอา
เอาตรงเนี้ยนั่นน่ะ
ครับตรงกลางอะ เท่าไหร่
เก้าครึ่ง
ฮะ
ร้อยหกสิบเก้าครึ่ง
ร้อยหกสิบเก้าขึ้น
ประมาณเป็น เหมือนกันเลย
นี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้พอดีเลยว่ะ
เท่าไหร่
ครึ่งเหมือนกันเลย
ฮะ
พอดีเลย
เป๊ะเลยวะ
ใช่
เอ้าตัวนี้มันก็เป๊ะอยู่แล้วไม่เกี่ยวอะไร
อ๋อบางทีมันเกี่ยวพวกนี้นะหูพวกเนี้ย
ฮะ
เนี่ยหูพวกเนี้ย
หูแนมนะ
เออเวลาไหนมันหลวมจะจัดมันจะดิ้น
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ เรียบร้อย ซื้ออะไรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ